กินไม่หมดจกไม่ลงอธิษฐานเอาเด้ออยากได้อะไร นะ
เล่า เพราะว่ามีศรัทธาหลวงปู่ใช่ไหม
ใช่
ที่ต้อง เอาข้าวสารมา เพราะว่าปีที่1ปีที่2ได้มา17 ตันกว่าเนาะ
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็บอก หลวงปู่นี่ก็คือแบบว่าพอใจมาก ยิ้มท่านก็บอกว่า ไว้ปีที่3ปีหน้าให้ได้สัก20 ตันนะ แล้วก็มีคณะเจ๊เค้งพรมค้าข้าวนะที่20 ตัน ก็เลยสมเจตนาแล้วก็ได้น้อมกุศลถวายหลวงปู่20 ตัน ตอนจะมาตอนที่จะขนมาวันที่14ก็จะเป็นวันที่ 15จะเป็นครบรอบ50 วันของหลวงปู่ จะทำบุญ50 วัน ทีนี้ทางเราก็จะมา ทำบุญเพื่อน้อมถวาย หลวงปู่วันที่15ก็เลยเดินทางวันที่14แต่ทีนี้ทางพรมค้าข้าวเขาจะต้องขน ข้าวมา
อ่า
ทีนี้ทางเจ๊เค้งเขาก็บอกว่า
ปีแรกปี2ข้าพเจ้าก็โดนทดสอบเยอะพอมาปีที่3เจ๊เค้งได้เกิดการสัมผัสก็คือรถที่เคยใช้ขนข้าวบรรทุกได้เกิดการชำรุดพังหมด แล้วก็มีนะครับเจ้าพรมค้าข้าวหรืออาเจกซึ่งได้ขานอาสาว่าจะเอารถไปส่งแต่ก็เกิดการชำรุดคานหัก จนเจ๊เค้งได้บอกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้ เกิดเหตุอัศจรรย์นะครับเจ๊เค้งอธิษฐานจิตก็มีรถพ่วง18ล้อมาซื้อข้าวสารก็เป็นที่มาของ คำว่าหลวงปู่ส่งรถมาช่วย และวันที่14ขนข้าวไปก็เกิดความอัศจรรย์ทั้งที่เจ๊เค้งก็กลัวนะว่าฝนจะตก ข้าพเจ้าก่อนออกจากบ้านก็ได้อธิษฐานให้ทุกอย่างราบรื่นก็ปรากฏว่า ฝนไม่ตกอากาศเย็นสบาย ทั้งไปและกลับในวันที่14เช้าวันที่15จะถวาย ก็ได้เกิดการนะฝนตกทั้งคืนเช้ามาก็ตกปล่อยๆเหมือนน้ำมนต์นะพอพิธีการทั้งหมดนะครับขึ้นศาลา เพราะครบรอบ50วันของการนิพพานหลวงปู่จึงได้ถือโอกาสร่วมทำด้วยกันนี่คือประสบการณ์ความเมตตาแม้ท่านจะนิพพานแล้วแต่ธรรมและคำสอนความเมตตาของท่านยังอยู่กับพวกเราและมากกว่านั้นคุณน้องลำยองน้องสาวอีกท่านหนึ่งที่ได้ สัมผัสถึงบารมีหลวงปู่ได้ไปบอกให้บอกบุญข้าวสาร และมากกว่านั้นเคยได้ตะกรุดองค์หลวงปู่ไปให้น้องสาวน้องสาวก็ได้ฝันว่า ไปที่แห่งหนึ่งน้ำท่วมเต็มไปหมด ก็ได้นะหยิบตะกรุดนั้นขึ้นมาปรากฏว่ามีแสงและทุกคนอีก5ชีวิตก็ขอ ปรากฏว่านะเขาบอกว่าให้ไม่ได้พี่สาวให้มาเป็นขององค์หลวงปู่ใหม่นะปรากฏว่าทั้ง 6-7 ชีวิตนั้นก็รอดนี่คือความฝันของน้องสาวที่ได้สัมผัสจากการได้มาทำ สะสมบุญข้าวสารเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของหลวงปู่ปีนี้เลยทำคลิปมาฝากทุกท่านขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านดังคำที่องค์หลวงปู่ กินไม่หมดจกไม่ลงบุญข้าวสารนี้มันยิ่งใหญ่นับ เม็ดไม่ถ้วนบุญก็เช่นกันขออธิษฐานบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมมามีเจ๊แมวและทุกท่านที่ได้เอ่ยก็ดีไม่ได้เอ่ยก็ดี ล้วนแล้วหลวงปู่ทราบล้วนแล้วข้าพเจ้าอินทร์จดจำจารึกไว้ทุกทุกบุญ
ก็ขึ้นไปทำพิธี บังสกุล ถวายหลวงปู่ก็ฝนตกมากเลยค่ะก็นั่นแหละค่ะ
นี่ถนนแฉะเลย
ค่ะถนนแฉะลงไม่ได
วันนี้ขอบคุณสาธุบุญ
้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วมสาธุแล้วก็น้อม ถวายบุญกุศลหลวงปู่ของเราด้วยนะคะสาธุค่ะ